ทีนี้ก็ใกล้จะถึง
เทิร์นไว้ครับพี่เทิร์นไว้น้ำใครเนี่ยเทิร์นไว้เลยเอาเทิร์นอ๋อมีคนยก
ยกเลยครับยกเลย
ตามผมไปหลักไกลด้วยได้ปะ
ยกเลยครับยกเลย
ไม่รดน้ำนะครับไม่รดน้ำปู่นะฮะไม่รดน้ำนะครับ
นี่ก็คนปลายฮะคนน้อยแล้วเริ่มน้อยแล้วไปแน่นอยู่ตรงปั๊มพีพีอีกทีหนึ่ง
ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวก
ยกเลยครับยกถวายหลวงตาเลยครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกรอเลยครับ จับน้ำเลยครับยกเลยครับ
น้ำเปล่า2 ขวด
เหตุผลที่ว่า ถามว่าดอกไม้ที่ฉีกออกมาทำไมถึง ไม่สมควรเอามาเพราะว่าถ้าเกิดว่า ญาติโยมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาจะถวายนะขอเป็นน้ำก็ได้ครับ ขอเป็นยารักษาโรคก็ได้หรือดอกไม้เอาออกเลยครับดอกไม้เอาออกเลย ถ้าเป็นพวงได้อยู่ ที่คือหลวงตารับปัจจัยแล้วเอาไปถวายเด็กโรงเรียน หรือว่าวัดได้แต่ดอกไม้ฉีกนะ ไม่ต้องก็ได้นะครับ โอเคครับนี่ก็ตรงปั๊ม ฮะ โอเคครับยกเลยครับดอกไม้ที่ฉีกแล้วเอาออกไปก็ได้นะครับเอาออกไปเลย นะครับ ก็ผมก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับว่า ดอกไม้ฉีกกับพี่ถวายหลวงตาก็ไปให้เด็กไม่ได้แบบนี้ได้นะครับแบบนี้ได้ดีมากครับ หลวงตาก็เอาไปผ่านโรงเรียนไหนก็ บริจาคให้ทางโรงเรียนหรือวัดต่อครับยกน้ำรอเลยครับ พี่ยกน้ำรอเลยครับถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วย ถอดหมวกด้วยหลวงตาไม่เคาะให้ถ้าไม่ถอดนะฮะ โอเคครับนี่คือตรงปั๊ม PT NGV ครับ NGV